ครับนี่คือวัวดังแห่งปีวัวดีแห่งยุคนะครับโนดซิ่งกะนองหน้าครับในวัวรุ่นใหญ่นี้แหละครับ โนดซิ่งกะนองหน้าปราบใครต่อใครมาจังหู้เลยครับ โนดกาวเกที่วันนี้ครับก็มาต้องมาพ่ายแพ้แก่โนดซิ่งคะนองนาตัวนี้แหละครับ
จันที่สองนะครับจองบัตรแล้วเข้าสู่ภายใน
ชนมาแล้วสิบสองวัวชนะทั้งสิบสองวัว
สำหรับจันที่หนึ่งรอนิดเดียว
ครับครับ ครับนี่คือโนดซิ่งคะนองนานะครับโนดซิ่งคะนองนาชนชนะมาแล้วสิบสองวัวนะครับ ชนครั้งนี้เป็นวัวที่สิบสามครับ หลังจากชนะ โนดกาวเกที่พัทลุงแล้วก็ไปชนะที่นาทวีอีกครั้งครับ ครับนี่คือควานกับควานของ โนดซิ่งคะนองนาครับ โนดซิ่งคะนองนาชนครั้งไหนคนก็แน่นทุกครั้งนะครับ ครับนี่คือคู่ชนของโนดซิ่งคะนองนาชื่อว่านินยอดเพชรนะครับ นินยอดเพชรนี่ก็เป็นลูกของ โนดกาวเกเลยครับวัวชนชื่อดังครับ ค่อนข้างจะคึกคักทีเดียวครับ ค่อนข้างจะมีความคึกคักพอสมควรกับสำหรับ นินยอดเพชรหรือว่านินซ่องปาซ่าเดิมเลยนะครับ นี่คือนินยอดเพชรกับขั้นอย่างคึกคึกทีเดียวครับ ครับโดยปกติกับโดยปกตินินซ่องภาษาหรือนินยอดเพชรตัวนี้นะครับเป็นวัวที่ค่อนข้างจะคุ้นนะครับคุ้น พิษกับน้องชายที่ชื่อว่านินดอกแก้วเพชรเจ้าวัดครับ ที่มักจะทอควานอยู่เป็นประจำกับขณะนี้อยู่ในระหว่างพันโคนเขานะครับ ครับควายโนดซิงขนองนาครับพันคนเขาเหมือนกันนะครับ คณะเจ็ดลางตอนนี้กับตอนนี้กับคณะเจ็ดลางตอนนี้กับนินซ่องบาท่า ตกเป็นรองซึ่งซ่องนึงทีเดียวครับ ชนแล้วสิบสองครั้งชนะสิบสองครั้งนะครับสำหรับซิ่งกระนองนา ครับ
เอาถ้าคิดว่าเลือกควายละซี่พอ
กรรมการวินิตสิงห์กระจรวรกุลนะครับ สั่งปล่อยวัวเลยครับตอนนี้ครับนาทีที่หนึ่งนาทีระทึกใจเริ่มแล้วครับ ครับลูกกาวเกนะครับ นินซ่องผ่าซ่าหรือว่านินยอดเพชรครับ ขณะนี้วัวต่อวัวเลย
เอาไปอยู่หน้าจนนั่งมัดต่อข้างควายครับ
วัวต่อวัวเลยครับวัวต่อวัวเลยครับตอนนี้ก็วัวต่อวัวเลย มีผลบังคับชายเลยครับ ยังไม่มีอะไรกันมากมายที่ครับตอนนี้ครับ ซ้ายมือกับนินซ่องฝ่าซ่าหรือนินยอดเพชรครับ ครับ ครับ ครับขวามือคือโนดซิ่งกระนองหน้ากับวัวดังภาคใต้กับตัวกว่าเมืองไทยรู้จักดีกับโนดซิ่งกระนองหน้า ชนมาแล้วสิบสองวัวครับ รับมารับครับอยู่มัดเลยครับ วันนี้วันก่อนชนกับพอครับ วันนี้ชนกับลูกครับ นินซองภาษาชนมาแล้วแปดครั้งแปดรถหรือแปดหัวนั่นครับชนะอกแพ้ซองกับ แพ้ข้าวอามสดใสครั้งครับ เป็นวัวที่ใจหมาตัวหนึ่งนะครับ สู้ไม่ได้เหมือนกันเล่นกับพานแล้วหนึ่งนาทีกว่าๆขนาดนี้ครับ ครับรัดกันเลียวกินข้างครับ โนดซิ่งขนองหน้าครับถือว่าเป็นวัวลูกผีนะครับโนดซิ่งขนองหน้าครับ วัวลูกผีวัวในทิ้นครับ นินซ่องภาษานะครับใหญ่ที่ขนองหน้า นินซ่องภาษานี่ครับเป็นวัวในตีวัวในทิ้นครับส่วนโนดซิ่งขนองหน้าเป็นวัวเดินทางมาจากสงขลาครับผ่านแล้วซ่องนาทีครับขณะนี้ผ่านแล้วซ่องนาทีในสังเวียนครับ ผ่านแล้วซ่องนาทีกับในสังเวียนครับ ถ้าเป็นการชนระหว่างวัวดีจากจังหวัดสงขลาครับ กับวัวดีของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ปกตินินซ่องภาษาครับเป็นวัวที่ไม่ค่อยเดินทางนะครับนินยอดเป็ดหรือว่านินซ่องภาษานี้ จะชนอยู่ที่ตรงส่งอยู่เป็นประจำนะครับก็มีเดินทางอยู่ ครั้งก็ไปชนที่จันดีก็ชนะครับส่วนที่ว่าผ่านเมาครับก็ไปติดโคแล้วโคต่อสู้ต้นเลย ก็รู้ว่า เป็นนินยอดภาษานินจ้องภาษาหรือว่านินยอดเป็ด โคต่อสู้ท่อนครับ ครับขณะนี้เปลี่ยนขายใหญ่ขอไปอยู่ที่ไม่เลยครับ เมื่อก่อนอยู่กับโคสร้างกับนายสร้างนายบุญสร้างครับ ตอนนี้ใหญ่ไปอยู่ขอกไม่กับเมื่อซึ่งลองหน้าครับการเปลี่ยนขอกเลยครับตอนนี้มาอยู่กับเจ้าของขอกปัจจุบันนี่นะครับ เมื่อก่อนตอนไม่ไม่ก็ไปอยู่กับอีกของนึงครับ แล่รูปร่างแล้วครับแล่รูปร่างแล้วครับ เข้าตาแล้วครับนินยอดเพชรทุกแท่งเข้าตาแล้วตอนนี้ครับ นินยอดเพชรเริ่มนินช่องฝ่าซ่าทุกแท่งเข้าตาแล้วครับ ก็ยอดไอ้โนมันคมแล้วก็มันแต่งได้แมนนะครับ ถ้าพิจารณาถึงรูปร่างกันแล้วครับนินช่องฝ่าซ่าก็ไม่ค่อยจะเสียเปรียบเลยถ้าได้นัก แต่ว่ายอด ยอดของไอ้ สิ่งกระนองหน้านี้นะครับนาขี้คลาดครับ พลาดแล้วสี่นาทีกับขณะนี้พลาดแล้วสี่นาทีกับ ถูกแทงตาซ้ายเลยครับเพราะยอดมันยอดวงเลยครับ ราคาค่อนข้างจะลึกนะครับซึ่งกระนองหน้านี่จะได้เปรียบลึกทีเดียวครับ นินซองภาษากับเรามาแล้วมันจะสามารถ ล้างแกนในพอบันไดหรือไม่นะครับพลาดแล้วที่นาทีบากว่ากับมันเองก็ถูกแทงเข้าตาเลยครับ สี่นาทีกว่าๆเลยครับขณะนี้สี่นาทีกว่าๆครับ ห้านาทีพลาดเลยครับตอนนี้ห้านาทีพลาดเลยครับ กับวันนี้สองสิบเอ็ดเลยครับสองสิบเอ็ดกับ ยกที่ม่านมากับ ยกที่ม่านมา บันทึกเทปตัดต่อถ่ายทำ บันทึกเทปตัดต่อถ่ายทำกันที่สนามชนโคบานนาแควถุงส่งกับ เพื่อเป็นศึกใหญ่ศึกหนึ่งแหละแถมเป็นศึกประวัติศาสตร์ด้วยครับ เราเรายังไม่เคยเห็นว่าลูกวัวตัวนี้ขึ้นไปชนแทนพอกับหลังจากที่พอแพ้แล้วครับ นี่มันตระกูลวัวชนนะครับนินดอกแก้วเพชรชาวดก็เป็นน้องชายมันครับ กับดำกับแดงนะครับในจอทีวีกับดำกับแดง หกนาทีพลาดเลยตอนนี้กับหกนาทีพลาดเลย ไม่ว่านินยอดเป็ดจะทำมันเถอะกับ จะตู้ไว้ซึ่งกันรองหน้าชายยอดดักครับ มันเรือตายเลยแล้ว นาทีนี้กับคนแรกทางฐานะไม่เชื่อนะครับเจ็ดนาทีพลาดเลยครับไม่เชื่อว่าสิงห์คะนองนานี่ครับ จะเป็นควายพายแบต่อ นินยอดเพชรนะครับ เราก็ต้องมาแล่แล้วว่านินยอดเพชรมีอะไรดีมั้งครับ อย่างที่บอกเลยว่านินยอดเพชรนี่เป็นวัวใจหมากนะครับ ไม่ใจเล่นใกล้ได้อายๆครับ ตอนคณะนี้นะครับ นาทีที่เจ็ดนี่ครับนาทีที่เจ็ดกับสิงห์คะนองนาตัวนี้นะครับ เป็นควายได้เปรียบถึงห้าสี่ทีเดียวครับ ถ้าถูกสิ่งทุกอย่างยอมเปลี่ยนแปลงได้นะครับไม่ได้หมายความว่าวัวที่มันเป็นตออยู่ครับ จะต้องชนะทุกตัวเสมอไปครับ โนดสิงห์คะนองนาของนายมะปะดังนะครับ จดมาแล้วสิบสองวัวครับ ชนะสิบสองวัวครับ ส่วนนินซองปาซ่านกับชนมาแล้วแปดกับชนะหกแปดสองกับ ชายนำนักตัวเก้ไปครับ เสียงเก้ไว้เก้ไว้ครับ กระตุงหน้าก็อะไรครับ กระตุงหน้าอะไรครับ ชายนำนักตัวทับนี้ก็ คือ คือความฉลาดของนินซ่องบาซ่านะครับที่ทุกครั้งเลยมันชนมันจะใช้นำนักตัวเองนี่ผาดไว้ที่เพื่อนครับ แตกน้ำมาแล้วครับ มีซาดุงไงเลยครับ สิ่งกันนองหน้ากระโดนกันเลยครับ เก้านาทีพลาดเลยครับขณะนี้เก้านาทีพลาดเลยครับ แลกูนี่ต้องทำใจนะครับเหลืองสนุกกันสนุกแหน่อยู่แล้วครับ แต่ตันเต้าตั้งไล่ต้องพึ่งพึ่งระมัดระวังนะครับว่า นินซ่องบาซ่าครับเป็นวัวลูกผีกับนินซ่องบาซ่าหรือนินยอดเพชรนะครับเป็นวัวลูกผีเป็นวัวในทิ้นนะครับแล้ว ทิ้นนี้ก็เป็นทิ้นของมันนะครับก็อย่างมันเป็นรองมันมากเกี่ยวไหมครับแต่ว่าทิ้นมันกับ จนทิ้งกันออกหน้าก็ไม่เคยจนมาก่อนครับที่ตรงๆกับ ยกเลยครับ ยกแล้วยกแล้ว และแถมตัวมันก็ไม่ใช่มันนี่แหละก็ว่านะครับ เริ่มมีเสียงเฮเลยครับ เสียงเฮอะไรครับ ต่อกันไปต่อกันมาครับ อยู่ข้างหลังเลยครับ ชนิดเดียวไม่ใช่มวนเดียวจบกันแบบหายๆนะครับ ต้องแลกกันก่อนครับว่ามันมีตีเด็ดนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ครับสนาม สนามชนโคบ้านนาแควดนะครับจัดโดยสวัยชานาวุฒินะครับวันนี้ที่มานสองเซเวตกับโดยมีผมมาเดิมจันเลยใจนะครับ ก็มาบันทึกเทปและการถ่ายทำกันอยู่ที่นี้ครับ ขอขอบคุณคุณสวัยชานาวุฒิกับนายสังเวียนกับนายสนามกับนายสนามพี่นายสังเวียนนายสนาม ก็ขอบคุณคุณสุทธิชัยบุญแก้วหรือคุณวอและกับกรรมการกับ ตีเรือครัวข้อมูลมาทั้งหมดครับ ครับ ครับผ่านแล้วสิบนาทีครึ่งนะครับผ่านแล้วสิบนาทีครึ่ง ผ่านแล้วสิบนาทีครึ่งครับ แทงแล้วครับ นาทีระทึกใจนะครับ แทงแล้ว นาทีนี้ครับ นาทีนี้ นินยอดเพชรหรือนินสองภาษาครับ สู้ชนิดที่ว่าว่าปันเปลือครับไม่ยอมนะครับไม่ยอมไม่ สิงห์คะนองนาผ่านได้หายครับสิงห์คะนองนาหายใจหอบครับเหนื่อยหอบมากเลยครับ ครับ ดูระบบการหายใจของสิงห์คะนองนานะครับ แทงกันไปเลยแล้วครับ โยนตัวไว้ครับ ครับสิบเอ็ดนาทีครับสิบเอ็ดนาที แทงกันไปเลยแล้วครับ ครับเราจะมาแล้วมันจะเป็นควันใจทันรองเรามีถ้อยเห็นเลยครับมีจากและมีถ้อยเห็นเลยครับ มีจากและมีถ้อยเห็นเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างยอมเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ที่เคยเป็นต่ออาจจะเป็นรองครับที่เคยเป็นรองอาจจะเล่นก็ได้ครับ ถอยครับมีถอยเห็นครับ มีถอยเห็นครับเชียงวิทย์ไว้เลยครับพอไอ้ซึ่งกันลองหน้าถอยเดี๋ยวนั้นครับ ดัชนีดัชนีหุ้นขึ้นปลวดเลยครับพอเห็นซึ่งกันลองหน้าถอยเดี๋ยวนั้นครับ เก้าเคกับวัวชื่อดังเป็นพ่อของนี้เลยครับ โผของมันก็ชื่อว่าจ้าเอเลยครับ โผของไอ้นินสองภาษาครับ ไอ้เก้าเค เป็นลูกของไอ้จ้าเอครับ ไอ้เก้าเคก็มีลูกอีกนี่ครับสองสามตัวนิน นินดอกแก้วเพชรเจ้าอวดนี่ครับนินดอกแก้วใจเด็ดเพชรเจ้าอวดก็ลูกของเก้าเคครับนี่นินสองภาษาหรือว่านินยอดเพชร กับมันเลียวมันเลียวมันเลื่อยครับ ครับ สิงห์คะนองนาครับขณะนี้สิบสามนาทีผ่านเลยครับสิบสามนาทีผ่าน สิบสามนาทีผ่านครับ มีถ้อยเอ็นเลยครับมีถ้อยเอ็น ถ้อยจังหวัดท้องหรือว่าจะถ้อยบันเผือครับต้องแลกกันครับ มีถ้อยลังเอ็น แรงไงล้าครับ แรงไงล้าครับซ่องที่เลยครับ สิงห์คะนองนามีถ้อยเลยครับสิงห์คะนองนามีถ้อยเลยครับ สิงห์คะนองนามีถ้อยแล้วแถมพุ่งกับเผื่อหมากนะครับ นาทีที่สิบสี่ครับนาทีที่สิบสี่ครับขณะนี้นาทีที่สิบสี่ครับ นาทีที่สิบสี่ครับ เลี้ยวกวาดกันมันอีกแล้วครับ ก็ว่าเป็นกูชนแห่งคลาสสิกนะเพราะว่าปานนั้นครับ ต่างควายต่างก็ไม่กลัวก้างครับ นินจ้องบาร่าก็ไม่ไม่กลัวยอดครับนินจ้องบาร่าหรือนินยอดเป็ดนี่ครับไม่กลัวยอดของสิงห์คะนองนาครับ ทำราคาขึ้นมาที่เสมอเลยครับตอนนี้ครับ จากเป็นรองถึงห้าซองครับ ตอนนี้นินซองบาร่าขึ้นมาที่เสมอเลยครับ สิบสี่นาทีเลยครับสิบสี่นาที สิบสี่นาทีครับ กับใบหน้าที่เล่าเล่าก่อนจนตอนนี้ก็เริ่มมีเลือดครับมียาง คลุกคลิกโคลกคลิกกับหน้าที่เคยรับเรียบก็ไม่ค่อยรับเรียบเลยครับ อีกสักครู่เลยครับจะมีบทสรุปเลยครับ ใช้น้ำหนักตัวทับเลยครับใช้น้ำหนักตัวทับเลยครับ ครับใช้น้ำหนักตัวทับเลยวันนี้เลยครับ ที่สุดของที่สุดของวัวก็คือนี้นะครับกินข้างกับใช้น้ำหนักตัวเองเองก็เปือนไปนี่นะครับ ครับกำลังจะเข้าสู่นาทีที่สิบหกเลยครับ จะเห็นได้ว่ากับสิงห์คะนองนากับสิงห์คะนองนาค่อนข้างจะหายใจกระเพื่อมลึกๆครับ สิบห้านาทีผ่านเลยครับ สิบห้านาทีผ่านมีท่อเอเลยครับ มีท่อเอเลยครับมีท่อเอเลยครับ นาทีนี้มีท่อเอเลยครับ ไอ้ไรจะเกิดขึ้นกับนาทีที่สิบหกครับนาทีที่สิบหกครับมีท่อเอเลยครับ นาทีที่สิบหกมีท่อเอเลยครับ มีถอยเลยครับสิงห์คะนองนามีถอยเลยครับถอยเลยถอยเลยครับถอยเลยครับ ถอยเลยครับ ถอยเลยครับ สิงห์คะนองนาถอยแล้วครั้งแรกในชีวิตนะก็ได้ครับ ครับ ครั้งแรกในชีวิตของสิงห์คะนองนาครับ ครั้งแรกในชีวิตของสิงห์คะนองนาก็ได้ครับถอยแล้วถอยแล้วใกล้จะติดรั้วเลยครับ นาทีแห่งความตื่นเต้นนาทีที่หกติดรั้วเลยครับ ติดรั้วเลยครับ ติดรั้วเลยครับถอยออกมาได้แล้วครับ แล้วแล้วครับแล้ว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 ครับอะไรจะเกิดขึ้นแล้วแล้วครับเกิดขึ้นได้แล้วครับเกิดขึ้นได้แล้วครับโอ้ครับเกิดขึ้นได้แล้วครับทำได้แล้วครับ แก้ไขได้พอได้แล้วครับ ครับ เลือเชือครับเลือเชือครับ
สิบเก้านาที
สิบเจ็ดนาทีครับสิบเจ็ดนาทีครับ
เกียรติชัยโนดซิ่ง
นาทีที่สิบเจ็ดครับนาทีที่สิบเจ็ดครับ มันเป็นไปได้เลยครับมันเป็นไปได้ครับ ครับสิงห์คะนองนาเล่นนะครับครั้งแรกในชีวิตครับ เป็นไปแล้วนะครับเป็นไปแล้ว ครับเป็นไปแล้วครับ ขั้นน้ำกลายจะจบเลยนะครับคงจะไม่เข้าเลยครับสิงห์คะนองนาคงจะไม่เข้าเลยครับ ครับนาทีที่สิบเจ็ดนะครับสิงห์คะนองนาเล่นนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตของสิงห์คะนองนานะครับ ขั้นน้ำจบไหมครับ ไม่เอาเลยครับไม่เอาเลยครับสิงห์คะนองนา เอาเด็ดขาดเลยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยครับกรรมการเป่าเลยครับ กรรมการเป่าเลยครับ เป็นไปแล้วครับเป็นไปแล้วครับเป็นรองถึงห้าสองครับ ครับ สรุปนะครับคู่นี้สรุปว่า
ประตูอย่าเปิดนะอย่าเปิดประตูอย่าเปิดต้องเข้าจัง อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
นินยอดเพชรนะครับนินยอดเพชรเป็นควายชนะต่อนินซองภาษานะครับ นี่คือ ควายพิชิตนะครับนี่คือควายพิชิตครับนี่คือความสำเร็จของทีมงานจาก นินซองภาษานะครับเป็นความยิ่งใหญ่ของนินซองภาษาครับ
โอ้รถไทย
ที่สามารถจะชนะต่อนินโนตครับชนะต่อโนตสิงห์คะนองนาครับล้างแค้นให้พ่อได้สำเร็จครับ
นะครับ
ครับ